เอออันนี้เขาเรียกว่าคิ้วปะ
นี่มันครอบไฟหน้าไม่ใช่คิ้ว
อ๋อไม่ใช่คิ้วเหรอ
ที ที ค่ะ อ่า เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ
จี ดี ดี
เอา
จีดี
จีดีดี
ดี
นะคะ รุ่นนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่ล้อ
หม่อมต้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ต้น
วันนี้เราอยู่กันที่ฟอร์ดมหานครรังสิต
ค่ะ
วันนี้เราอยู่หน้าโชว์รูมเลย
วันนี้นะ ใช่
อ่า
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวชุดแต่งคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะบอกก่อนเลยสีแดงรุ่นนี้นะคะ มีตั้งแต่ตัว เตี้ยเลยนะคะ แล้วก็มีตัวตัวยกสูง แล้วก็สี่ประตูแต่ว่ารุ่นนี้ที่เรานำมาโชว์ก็คือตัวเป็นแคปนั่นเอง
อ่าฮะ เป็นตัว XL Plus
อ่าสปอร์ตด้วย
อ่า ครับ
อ่าค่ะในราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นสีแดงนะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างคะ เริ่มเลย
ชุดแต่งเริ่มเริ่มจากใหญ่ๆที่เราเห็นกันก่อนนะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นกระจังหน้าฟอร์ดตัว FORD
ค่ะ
อ่าตัวนี้เราเปลี่ยนเพิ่มให้ลูกค้าจากกระจังหน้าตัวเดิม
ค่ะ
ขึ้นมาหน่อยจะเป็นตรงสกู๊ปสกู๊ปฝากระโปรง
ค่ะ
เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
สีแดงและ ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้เป็นยี่ห้อของฟิกนะคะยี่ห้อแรกเอง
อ่า
แต่ว่ามาก็มีเหมือนกันนะ มาฮี่ๆอ่ะฮะกรอบๆเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ
ตัดได้สีดำด้าน
เป็นยี่ห้อของฟิกใช่
อ่า
สีดำเงาได้ใช่ไหม
สีดำเงาได้ครับสั่งได้
อ่า อ๋อแล้วก็นิดนึงเสริมนิดนึงค่ะ
ทำให้
ว่าตัวกระจังหน้าของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีสองแบบใช่ปะ ที่มันจะเป็นแบบตัวกระจังหน้า
มีแบบแบบบ้าง
เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ธรรมดากับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
Spider อ่ะ
ครับ
อ่ะบางทีลูกค้าหลายท่านอาจจะแยกไม่ออกไงแต่ตัวนี้ก็คือ
อ่าฮะ
เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบธรรมดา
ธรรมดา
แล้วก็จะมีแบบ Spider ก็คือหน้าเขาจะกว้างกว่านี้
อ๋อ
อ่ะหน้าจะกว้างกว่านี้ก็แล้วก็จะไม่มีคำว่าไอ
มีดิ
เออเออมีคำว่าฟอร์ดแต่ว่าตัวของกระจังช่วงตรงระบายอากาศอ่ะเขาจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะคะ
มีดิเออ กว้างกว่าว่างานอ่า
อ่าแยกออกแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าอ่ะแคปรูปมาให้เราดูนะคะ หรือบางทีลูกค้าจะยังยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันเรียกยี่ห้ออะไร
ก็คือเรามีแบบให้เลือกนั่นแหละ
ใช่
อ่า
ค่ะ ต่อมาก็เป็น
กันชนหน้า
กันชน ค่ะ
กันชนหน้าเปลี่ยนเป็นแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย
ค่ะ
มีไฟตัว C เพิ่มเข้ามา
อือฮึมีไฟตัดหมอกด้วยนะรุ่นเนี้ย
ไฟตัดหมอกใช้ได้จริงนะ
เราใส่เพิ่ม อ่า เราใส่เพิ่ม
อ่าไฟไฟตัดหมอกใช้ได้จริงใส่เพิ่มให้
ค่ะ
คิ้ว เอออันนี้เขาเรียกว่าคิ้วปะ
นี่มันครอบไฟหน้าไม่ใช่คิ้ว
อ๋อไม่ใช่คิ้วเหรอ
ครอบไฟหน้า
ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้าน
จ้ะ
ตัดกับตัวรถ
ค่ะ
มันดูเด่นๆ
อืม
ถึกๆหน่อย
อ่าต่อมาค่ะด้านข้างก็จะมีในส่วนของที่เป็นตัว
ซุ้มล้อ
อ่าคิ้วซุ้มล้อตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบเรียบนะคะไม่มีหมุดหลอกนะคะถ้าเป็นมากับตัวชุด
อ่า
เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้นะคะ
แต่มีนี่นะเห็นไหม
อะไรอันนี้เขาเรียก
มีเว้าๆเห็นไหม
มีเว้าอ๋อฮะ
อ่า เป็นเว้าๆ สร้างมิติ
ค่ะ
ล้อล่ะ
ตัวนี้เป็นแม็กซิส แม็ก
ยาง
ยาง
ยางเป็นยางแม็กซิสแต่ตัว
แม็ก
แม็กจะเป็นแม็กลายยอดนิยม
ดอกไม้
อ่าลายดอกไม้
ที่เราเรียกกันว่าดอกไม้นั่นเองตัวนี้ใส่เยอะมากเลยนะแทบทุกคันของเราที่เราใส่เลยนะ
ใช่ ครับ
เพราะว่ามันมันตัดกับสีเงินไง
อ่าฮะ
อ่ะสีดำเงาตัดกับสีเงินแล้วเวลาวิ่งแล้วมันดูมีมิตินะคะลายนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตของเราเลยนะคะ
ขอบเป็นขอบสิบหก
ค่ะ
อ่าหน้ายางสองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก
ค่ะต่อมาค่ะลายสติกเกอร์
สติกเกอร์จริงๆเรามีให้เลือกหลายแบบนะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย
โอ๊ยมีเป็นมีเป็นแบบสต็อกเลยอะเยอะมากอะลูกค้าเลือกจนตาลายเลย
ใช่ เรามีลายให้ลูกค้าเลือกเลยแล้วแต่ลูกค้าชอบ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ Ranger มีคำว่า WILDTRAK เพิ่มเข้ามา
อืม
อืม ต่อต่อ
แล้วก็มีเบ้าเบ้ามือจับ เบ้ามือเปิดประตูเผื่อกันรอยเล็บรอยอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถกันได้นะแล้วก็มีราวหลังคามาให้นะคะ
คิ้วกันศาสตร์ก็มี
ราวสังคามันมีสองสีนะ
อ่าฮะ
มีสีดำดำด้านกับตัวสีเงินอะ
มีสีเงินด้วยเหรอ
ใช่มีสีเงินด้วยแต่ว่าสีดำด้านมันจะเข้ากับตัวรถมากที่สุดไงเราก็เลยเลือกสีเป็นสีดำด้านมาให้นะคะต่อไปด้านหลัง
เฉียบ อ่า
ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น roll bar เหล็กนะคะ roll bar ลูกค้าก็เลือกได้เหมือนกัน request ได้เลยว่าอยากได้ยี่ห้ออะไรนะคะ
อันนี้เป็นทรงขายาวใช่ไหม
ค่ะ เป็นของ Outlander นะคะทรงขายาว
อ่า มีโลโก้ Outlander สีแดงตัด
ค่ะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยเผื่อลูกค้าเอาไว้ใส่ตะกร้าไง
สวยๆ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อเอาไว้ใส่ตะกร้านึกว่าเอา
ตะกร้าตะกร้าด้านหลัง
นึกว่าเอาไว้ขู่ของ
<laughs> ไม่ใช่
เหรอ
เอาไว้ใส่ตะกร้านะคะแล้วก็มีพร้อมกับไฟเบรกตัวที่สามด้วยนะคะ
ไฟเบรกนี้ใส่ให้เพิ่มใช่ไหม
เพิ่มก็คือใส่มากับชุดนี้เลยอ่ะ
อ่าอ๋อมากับชุดนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตัว XL Plus รุ่นนี้จะไม่มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะแต่ถ้าเราติด roll bar ปุ๊บมันก็จะมาพร้อมกับตัว roll bar เลยนะคะ
ใช้งานได้จริง
ใช่ค่ะใช้งานได้จริงเลยต่อมาด้านหลังบ้างค่ะ
อืม
ด้านหลังก็จะมีครอบไฟหน้ามีครอบไฟหน้าแล้วก็จะมีครอบไฟท้ายค่ะแล้วก็อันนี้เลย
เข้าไปท้าย ใช่
ตัวนี้เลย
ตัวนี้ของยี่ห้ออะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย
ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ จี ที ที ค่ะ อ่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ
จี ดี ดี
เอา
จีดีดี
จีดี ดี นะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นของจี
อ่า
ดี ดี นะคะ อ่ะค่ะตัวนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะที่
อ่า
สามารถเลือกได้เลยนะคะ รุ่นตรงนี้ก็สวยนะ
จริงๆกันชนหลังจริงๆกันชนหลังเรามีหลายยี่ห้อนี่
ใช่ค่ะ มีหลายยี่ห้อมากๆเลย
อันนี้ลูกค้าเขาชอบลายประมาณนี้
ค่ะ แต่ถ้าเป็นของ Avenger เขาก็จะอ้อมมาด้านข้างเลย
ใช่ไหม
ก็คนละแบบสวยคนละแบบ
อืมสวยคนละแบบ
อ่าแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ตัวนี้จริงๆก็ใส่ห่วงได้นะ
นี่หูลาก
อ่า หัวลากใส่ได้นะคะ
อ่าหูลาก ใช้งานได้
อ่ะค่ะ ก็ชุด
ข้างหลังก็สติกเกอร์ Ranger
ค่ะ
มีคำว่าสปอร์ตอ่า
นะว่าสปอร์ต ค่ะรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือเป็นรุ่น XL Passport นั่นเองนะคะ สีที่มีตอนนี้นะคะ ก็จะมีสีแดงนะคะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน มีสีสีให้เลือกเลยนะคะสำหรับตัว XL Passport นะคะวันนี้นะ
ครับ
วันนี้นะคะก็รีวิวประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้จะต้องไปส่งที่ภูเก็ต นะคะ
ไปเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวออกประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีผู้จัดการนะคะ พี่โฮกับพี่น้อยหนานะคะ ไปส่งนะคะ
ไกลแค่ไหนก็ไปว่างั้น
เราไปทุกจังหวัด
เฉียบ
ช่วงนี้เราเราจะบอกว่าช่วงนี้เราไปส่งต่างจังหวัดบ่อยมาก ลูกค้าต่างจังหวัดเราเยอะมาก เราส่งทุกจังหวัดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องปาล์มนะคะ กับพี่ต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่ร้อนไง
รอ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้า ดูนะคะว่ารอบหน้าจะเป็นใครมารีวิว
ร้อนแหละ
เดี๋ยวรอบหน้าก็มาดูกันนะคะ
ใช่
ว่าใครจะมารีวิวชุดแต่งให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่ง กดกระดิ่งติดตาม แต่ถ้าลูกค้าไม่กดติดตามมันจะไม่แจ้งเตือนคลิปของพวกเรานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้
กดกดสองครั้งได้ไหม
กดครั้งเดียวเพราะกดสองครั้งมันก็ยกเลิกไง
แล้วถ้ากดสามครั้งอ่ะ
กดสามครั้งก็ก็เป็นกดติดตามเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม
พวกเรานะคะก็เป็นฝ่ายขายทีม Z จากฟอร์ดมหานครออโตโมบิลรังสิตนะคะ เดี๋ยวน้องปาล์มจะทิ้งไลน์ไว้ที่ด้านล่างนะคะไลน์ก็จะเป็นไลน์ของทีมเราเลยนะคะ
มีไลน์มี Facebook
ใช่ค่ะ มีไลน์มี
อ่า
Facebook มีอ่าไม่แต่ไม่มีเบอร์โทรนะคะ เน้นไลน์อย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being.